อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับฮายาบุสะนะครับ Shadow อิกะนะครับบทบาทมือสังหารพิเศษชาร์จ damage ระเบิดพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ หก พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ แปด นะครับผลจากทักษะอยู่ที่ ห้า นะครับความยากอยู่ที่ หก ฮายาบุสะก็มี skin นะครับ เนี่ยครับ Space Time Shadow นะครับสองร้อยหกสิบเก้า เพชรบวกโจมตีกายกายภาพ แปด นะครับ ตอนที่เห็น skin นี้ตอนแรกนะครับนึกถึงอาจารย์คาคาชิในนารูโตะเลยครับถ้าผมเป็นสีขาวเนี่ยใช่เลยถ้ายืนผ้าคาดปากแล้วก็การถือดาบไขว้หลังนะครับเพราะว่าคาคาชิก็เป็นรูปลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับแค่สีชุดไม่ใช่แค่นั้นเองถ้าสีชุดเหมือนในนารูโตะนี่จบเลยนะเนี่ย มาดูทักษะติดตัวนะครับ Shadow รักษานะครับน่าจะเป็นการโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดให้กับตัวเองนะครับรู้สึกว่าจะเป็นการโจมตีทั้งหมดสี่ อ่าเขาเขียนว่า เอาเอาเป็นว่า อันเนี้ยมีใครรู้ข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวมาพิมพ์ใต้คลิปนะครับเพราะว่าไปแปลใน Google แล้ว ก็ยังไม่เข้าใจนะครับแต่รู้รู้คร่าวๆประมาณว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการโจมตีและทำให้เลือดอิกะเนี่ยเพิ่ม อ่าผีชูริเคนนะครับเป็นการปามีดสามทางนะครับ อ่าเป็นปามีดเป็นเป็นรูปใบพัดนะครับ อ่าสามสามอันออกไปนะครับทำลายสองร้อยเจ็ดสิบ damage บวก damage โจมตีกายภาพนะครับสำหรับฮีโร่ที่โดนตัวแรกนะครับแล้วก็ศัตรูตัวอื่นเนี่ยจะโดนน่าจะเขียนว่าน่าจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าหากอ่าอิกะเนี่ย อ่าหากหากฮายาบุสะเนี่ยปาดาบเนี่ยโดนศัตรูตัวเดียวเนี่ย คือศัตรูตัวเดียวรับดาบของของของฮายาบุสะเนี่ยทั้งสามเล่มเลยก็จะทำให้ฮายาบุสะเนี่ยฟื้น mana คืน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของ mana ที่ใช้ไป มาดู Shadow สี่ทิศนะครับเป็นการแยกร่างเงาสี่ร่างนะครับ ในสี่ทิศทางซึ่ง ซึ่ง ฮายาบุสะเนี่ยจะสามารถ warp ไปตามเงาของเขาได้ทั้งสี่ทั้งสี่เงาเลยนะครับจะ warp ไปเงาไหนก็ได้ซึ่งถ้าในสี่เงาเนี่ยถ้าโดนโดนศัตรูนะครับก็จะมี damage หนึ่งร้อยสามสิบบวก damage โจมตีกายภาพนะครับแล้วทำให้อิกะเนี่ยเงาเงานั้นอะ สิงอยู่ในตัวฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอิกะสามารถอ่าชาอ่าฮายาบุสะเนี่ยสามารถ warp ไปที่เงาได้นะครับ warp ไปที่ฮีโร่ตัวนั้นแล้วก็ อ่าสร้างความเสียหายคือ warp ไปตีแล้วก็ warp ไปเงาอื่นได้อีกต่างหากนะครับ มาดูที่ ulti นะครับ Shadow ฆ่านะครับเป็นการอ่าเป็นการฟันนะครับแบบ ฟันแบบมั่วซั่วของฮายาบุสะเลยซึ่งเป็นการฟันที่ผมมองว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ในระยะเวลาที่ฮายาบุสะฟันอยู่เนี่ยมองไม่เห็นตัวมันเลยครับรู้สึกจะโจมตีมันไม่ได้เลยแล้วมันก็ฟันยับเยินเลยครับ ก็สร้างความเสียหายหนึ่งร้อยหกสิบ damage บวกโจมตีกายภาพนะครับแล้วทุกๆครั้งที่ฟันเนี่ยจะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆหนึ่งฮิตเนี่ยฮิตหนึ่งก็เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮิตหนึ่งก็เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือยิ่งฟันยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มาดูเกียร์นะครับ เกียร์ฮายาบุสะนะครับ ก็ใช้รองเท้านะครับรองเท้าว่องไวนะครับดาบทำลายล้างนะครับเคียวแห่งลาภแล้วก็วิญญาณสีโลหิตนะครับวายุแล้วก็ใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับ เดี๋ยวเข้าเกมเลยครับ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยว add ชื่อ เนี่ยอยากให้ดูมากเลยครับ คือมัน add มาเยอะมากจนแบบ มันเยอะจริงๆครับ แล้วก็ไม่รู้จะรับใคร เพราะว่ารับมาบางคนก็อยากจะเล่นแล้วก็กดชวนโดยที่แบบ คือบางทีพี่อัดคลิปครับ แล้วก็โดนกดชวนรัวๆจนแบบมันอัดคลิปไม่ได้อะครับ ก็ต้องลบทิ้งครับ ไม่ใช่ว่าเออคือต้องบอกว่าก็ คืออยากเล่นนะครับ อยากเล่นด้วยนะครับ แต่มันไม่สามารถเล่นด้วยกับคนทุกคนได้หรอกครับ เพราะว่าหนึ่งเกมเขาให้ add แค่หนึ่งร้อยคนนะครับ ก็สี่คนแล้วครับ เริ่มเลยแล้วกันครับ ไม่มีใครเข้ามาแล้ว คือบางทีพี่อัดคลิปน่ะ แล้วกดชวนเข้ามาชวนเข้ามา อัดอัดอยู่ ลบอัดใหม่ เดี๋ยวอัดอัดอัดไปสักพักนึง คือบางคนกดชวนนะ แล้วกดไม่หยุดอ่ะ คือกดรัวๆๆๆๆใส่เลย ซึ่ง เฮ้ย <laughs> ใจเย็นบ้างก็ได้นะครับ จนบางทีกำลังแนะนำ skill หรือ หรือแนะนำเกียร์อยู่อะ แล้วมันก็ขึ้นมาบัง เรากดยกเลิกก็ขึ้นมาบังอีก กดยกเลิกขึ้นมาบังอีก คือพูดหลายๆรอบบางทีเจ็บคอครับ บางวันเนี่ยอัดคลิปเนี่ย อัดอัดคลิปนึงเนี่ยบางทีเป็นสิบรอบก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าอัดรอบสองรอบเดียวแล้วได้นะ เพราะว่าเจอแบบเนี้ย ต้องบอกว่าขอความเห็นใจครับ ก็ใช้สั่นไหวนะครับสำหรับฮายาบุสะนะครับ ไม่มี skin คือตอนแรกก็คิดอยากจะซื้อนะ หนึ่งฮีโร่เราก็ยังไม่มีครับ ฮีโร่จริงๆซื้อได้ครับ มีนี่อยู่ แต่ว่าเป็นตัวที่รู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ จะบู๊ก็ไม่บู๊เลยครับ อืม ถ้าเทียบกับเซเบอร์ผมว่าผมก็เล่นเซเบอร์นะ แต่อิกะเนี่ยดูดีกว่าตรงที่ว่าสามารถยืนหวดได้ครับ ยืนตี ยืนตีกับเขาได้ดีกว่าเซเบอร์ เซเบอร์จะเป็นโฉบมากกว่าอิกะเนี่ยสามารถ warp ไปแล้วก็ยืนฟันได้เลยครับ เพราะความสามารถของอิกะนี่ก็ฟันเร็วแล้วก็แรงอยู่เหมือนกัน ยิ่งออกของฟันเร็วนี่ดูดเลือดยืนยืนยืนบวกได้อะอะ แล้วยิ่งมี ulti ที่เป็นแบบว่าต้องบอกว่าโคตรโกงเลยครับ ถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยยืนยืนยืนตีกับมันอยู่ สมมติเลือดอีกอ่าเลือดเลือดของฮายาบุสะเหลือน้อยเนี่ย กด ulti นะครับ ฟันเข้าไปครับ เดี๋ยวก็เลือดเพิ่มครับ อ่ะ ให้น้องๆมาเลือกเลนกันก่อนครับ มันวิ่งกันไปเลนเดียวกันดูดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่พี่ถึงบอกในกลุ่มนะครับว่าบางทีเนี่ยเล่นด้วยกันดูเด็ดว่ายังไม่สามัคคีกันเลย <laughs> เนี่ยเราก็ไปออกันอยู่ฝั่งบนนะครับ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเลย คือ การเล่นเป็นทีมนะครับ มันต้องช่วยเหลือกันครับ แบ่งกันไปครับ ทางนี้มีเขาไปแล้วเราก็ไปทางอื่นครับ พี่ถึงสังเกตเลยหลายๆคลิปพี่จะบอกว่าอ่ะยืนรอให้มันไปก่อน เพราะไม่รู้มันจะไปทางไหนกันไง มีทั้งนาตาเลียทั้งไลลาครับ ปาดาวกระจายใส่หน้าไปครับ
Our turret is under attack.
โดนแรงกดครับ ไม่ได้แรงธรรมดาด้วยครับ เจอ ไอ้นาตาเลียครับ สิงครับ ฟันครับ ฟัน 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 ไปแล้ว <laughs> กลับครับ ไม่หรอก ผมเห็นนาตาเลียมา ผมเลยกลับ นี่ปาไปเรื่อยๆครับ ตอดครับ เดี๋ยวออกของได้ก่อน ตีคลิปรอครับ เสียเวลาครับปา skill เลย ได้รองเท้ามาคู่นะครับ สิงล่างครับ สิงล่างแล้วเข้ามาฟันครับ ฟันครับ หนีครับ <laughs> ฆ่าได้แล้วต้องหนีครับ เฟย่าได้ไปครับ จริงๆเนี่ยกด regen ก็ได้นะครับ เพราะว่า mana เราเหลือน้อยครับ mana เราลดครับ ถึงเลือดเราเต็มก็จริงครับ mana เราลดก็กดกดไป โอ้โดนครับ โดน มาดิ ฟันนี่ครับ ได้ทีแล้วก็ฟันนี่ครับ อีกทีเดียวเอง เสียดายครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไอ้ไม่เป็นไรเท่าไหร่ มานาเนี่ยจะหมด อิกานี่รู้สึกจะอ่าฮายาบุสะนี่จะใช้มานาเยอะนะครับ อุ้ยไปแล้วโดนป้อม ปาเข้าไปครับตอดเลือดครับ โอ้ย โดนปืนใหญ่ลำแสงมาแต่ไกลเลย เฟย่าเว้ยกูจะตายแล้วเว้ย ฟันเลยฟัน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 
Initiate retreat.
กลัวไม่ตายสนิท จะวาร์ปตามอีกอะ อ้าวสวยเลยครับอย่างนี้มาเลยครับกระโดดกระโดดมาเลยครับกระโดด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 
You have slain an enemy.
กระโดด กลับดีกว่าครับเพื่อความชัวร์ครับ มาน้ำหมดครับ ได้มาสองแล้วครับ ตรงกลางชูกับยุนเจ้านะครับแล้วก็ พลล่มพลล่ม คากุระนะครับ เป็นหน่วยพลล่มนะครับ นาตาเลียครับ กับ เฮยุนเจ้าอะไรของมึง อยู่ไหมเอ่ยไม่อยู่ครับนาตาเลียอ้าวอยู่นี่นี่หว่า นึกว่ามันเข้าป่าไง สิงครับสิงสิง สิงไลลาอยู่ครับ โอ้ยโดนใบ เดี๋ยวกลับไม่ได้ ต้องปล่อยเขาออกมาครับ รีเจนเลือดก่อน โอ้นาตาเลียแม่งไอ้นี่จริงเลย บวกเลยครับ เฟย่าครับโดดเลยครับ เฟย่าครับโดดเลยครับเฟย่ารออะไรครับ ฟันเลยครับ
Killing spree.
ฟันเลยครับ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 
Double kill.
อย่ารอครับ เรารอเฟย่าเปิดไงเฟย่าก็รอเราเปิด ถอยแล้ว ได้มาสี่คิวแล้วครับ ใกล้ได้คีย์ใหญ่แล้ว อีกนิดนึงครับ ถ้าได้คีย์ใหญ่เราจะโหดกว่านี้ครับ แยกเงาไว้ก่อนกลัวตาย
You destroyed a turret.
ดันป้อมต่อไปครับ อือหือ หลบครับ หมันไส้ครับหมันไส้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  อุ๊ย <laughs> ตกใจเจอโจทย์นี่เนี่ยเข้ามาเหรอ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 เอาละเอาละ ตามเลยตามเลย
Killing spree.
ไม่โดน ใช้มานาเปลืองอะดูดิมานาจะหมดอีกแล้วอะ
Mega kill.
มาช่วยเอาป้อมก่อนครับ อุ้ย อุ้ย
Your team destroyed a turret.
อ้าวสวยเลยครับ สวยเลยครับลากเข้าป่า
Your team destroyed a turret.
ลากเข้าป่า <laughs> โอ้ยโดนอีกแล้วไปแล้ว เวลาจะกดไปล่างเงานะครับ ว้าววีโรด ใครเอ่ย อ๋อ อ้าวสวยเลยครับ สวยเลยครับกระโดดงี้ก็สวยสิครับ
Kill. Your team destroyed a turret.
กระโดดแบบนี้ก็เข้าทางเลยครับ
Your team
คากุระโดนไหมครับ ตามครับตามตาม
Killing spree.
ไปกันนาตาเลียนิดนึงครับ เหมือนจะอยู่ในป่า เหมือนจะวิ่งผ่านเราไปครับมันมีเสียงครับเวลามันวิ่งผ่านครับ นี่ได้ของสองอันแล้วครับ เอานี่ก่อน คากุระครับ เรียบร้อยครับจะโดดไปไหนครับ เราตามติดครับกระชากวิญญาณอยู่แล้ว นาตาเลีย <laughs> วินเจ้าโดนนาตาเลียครับ
Mega kill. Your team destroyed a turret.
โอ้ จะรีมานาซะหน่อย ออกดาบฟันไวครับ ฟันครับฟันครับฟัน อ้าวสวยเลยครับมามามากูเอามาตายอยู่แล้วกูไม่กลัว <laughs> ฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้นะครับ
Victory!
Victory นะครับ ได้ตำนานนะครับ ค่าแปดนะครับแล้วก็ช่วยสามนะครับตายศูนย์ ได้ เอ็ม วี พี ครับ เอ็ม วี พี ใกล้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะครับ เกมแปดนาทีเอง ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้ละกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับน้องที่จะ add หรือจะเข้ากลุ่มนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ จริงๆอยากเล่นทุกคนนะครับ แต่ว่ามัน มันก็ต้องนิดนึงครับ บางทีเนี่ยกดชวนกันเข้ามาเข้ามาเข้ามาจน เออ บางทีทำอะไรไม่ได้ครับ คือพี่ต้องอัดคลิปไง คือถ้าพี่ไม่อัดคลิปมันก็คงไม่มีอะไรหรอกครับ บางทีทำงานอยู่หรืออัดคลิปอะไรเงี้ย มันมันมันก็เยอะเกินไปครับ เดี๋ยวถึงเวลาถ้าอย่างน้องๆในกลุ่มที่เล่นๆกันอยู่เนี่ยที่เมื่อกี้ที่ชวนชวนเข้ามาเนี่ยคือรู้กันอยู่แล้วครับเขาก็จะรออยู่ในกลุ่มพี่ก็บอกให้เขาบอกชื่อมาเลยมาถึงพี่ก็ลากลากลากเขาก็จะเข้ากันมาเลยครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นกันซะมากกว่าครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรเลยคือถ้าไม่ได้อัดคลิปอ่ะก็จะชวนกันเล่นอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติถ้าว่างนะ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ